จะสรรเสริญคนอื่นทำความดีเนี่ยไม่ง่ายนะ ไม่รู้จะกลัวเขาดีกว่าเราหรือว่ายังไงมันก็เลยไม่ค่อยสรรเสริญคนแต่เวลาติเนี่ยโอ้โหขยันตินะเก่งเลยเก่งไม่ต้องบอกก็ทำแต่ให้สรรเสริญโอ้สรรเสริญยากมองความดีคนมองยากยากพระเจ้าถึงบอกว่าความดีของคนอื่นเนี่ยไม่ถูกถามก็ให้พูดถ้าถูกถามแล้วถึงความดีคนอื่นให้บอกโดยละเอียดอย่าหลีกเลี้ยวลดหย่อนกล่าวความดีของคนอื่นเนี่ยโดยพิสดารเลยที่ ให้รู้เถิดว่าคนคนนี้เป็นสัปบุรุษคนดีนั่นคือแสดงว่าเขาเนี่ยรู้จักมองความดีของคนใช่ไหมและเมื่อถูกคนถามถึงความดีของใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยเขาสามารถบรรยายได้โดยพิสดารเลยคนนี้ดีอย่างนี้ดีอย่างนี้ดีอย่างนี้ แต่ถ้าให้บอกความเลวคนอื่นเนี่ยคนนี้จะพยายามหลีกเลี้ยวลดหย่อนไม่กล่าวความไม่ดีของคนอื่นโดยละเอียดแต่ถ้าไม่ถูกถามจะไม่พูดเห็นนะ เรื่องความไม่ดีของคนอื่นเราก็ไม่พูดเฉยๆแต่ถ้าถูกถามเราจะหลีกเลี้ยวลดหย่อนก็ไม่เป็นไรเขาไม่ดีก็ไม่เป็นไรเรามาสนใจธรรมะดีกว่า ใช่ไหม